ต่อจาก part ที่แล้วกันเลย
คลิปละหนึ่งนาทีก็พอ
สามนาทีดิ
ไม่ได้สามนาทีนานไป
ต่อจาก part ที่แล้วเลยตรงนี้เออเออ ตะกี้เหมือนเห็นงูขยับอยู่เลยอะ
เนี่ย
นู่นงูอนาคอนดาน่ะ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 งูอนาคอนดา
ใช่เหรอ
ใช่อ่านป้ายเรียบร้อย
อ๋อ
อันนี้ก็แค่บ่อน้ำธรรมดาไม่มีอะไร
มีปลาด้วยนะดิน
อันนี้ก็งูหลาม งูหลามงูหลาม
แล้วดิว
งูหลามหายไปไหนก็ไม่รู้
งูหลามกับงูอนาคอนด้ามันต่างกันยังไงอะดิว
ก็ขนาดตัวไงงูหลาม
แล้วนั่นเนี่ยตัวมันก็เท่านี้แล้วไปดูอนาคอนด้าดิตัวก็เท่ากัน
ไหนอะนั่นไงงูหลามหันหน้ามาเลย
อ่าอ่าแล้วไปดูอนาคอนด้าดิตัวเท่า
แล้วลองเอาไปเทียบเอาดินน่ะ
นั่นแหละเห็นป่ะคล้ายๆกันเลย
เออจริงคล้ายๆกันเลยอ่ะ หาเฉพาะงูน่าสนใจ เดี๋ยวดิช่วยหาชื่องูน่าสนน่าสนใจหน่อยดิ
California King Snake
เอองูมีพิษนะนั่นน่ะ เป็นงูที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ อ้าวหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้หาไม่เจอ
อ๋อ หาดีๆดิ อาจจะซ่อนอยู่ตรงไหนก็ได้
อยู่จังได้ มันเป็นงูมีพิษนะ แถมตัวเล็กด้วย
นี่ไงครับ เห็นไหมมันซ่อนอยู่ตรงนี้
นี่นี่นี่แอบไว้อยู่เนี่ยเนี่ย งูหลามแต่ดิว่างูอะไรน่าสนใจอีกอะ
กลัวเหรอดิน ดินกลัวเหรอ อย่าบอกว่าอย่ากัดพัดลมไง
งู California King Snake ตรงนี้ก็งูหลามทองหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ จิ้งเหลนลิ้นสีฟ้าอันนี้จิ้งเหลนจิ้งเหลน นู่นนู่นจิ้งเหลนจิ้งเหลนนั่นน่ะ งู king snake ทะเลทรายนี่ นี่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 
อันนี้เป็นงูมีพิษป่ะ
มันเป็นงูไม่มีพิษ
จริงเหรอ
จริง อันนี้ก็งูอะไรก็ไม่รู้เขาไม่อ๋องูหลามหยกงูหลามหยก ตอนนี้ก็งูเชือกหางม้าแต่มันหายไปแล้ว ต่อไปก็เนาะเดินดูอีกัวน่า ตรงนี้เคยมาแล้วเนาะ
อือฮึ
อีกัวน่าเอ๋ยอยู่ไหนจ้ามาถ่ายคลิปซะดีๆนั่นไง อีกัวน่า
อือหือ ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่เท่าควาย ต่อจากนี้
เฮ้ยมันเปิดกรงอยู่อ่ะ
เออ ต่อจากนี้เราจะได้เจอกับจระเข้ผู้ซึ่งโด่งดัง
อาจจะเจออีกัวน่าแถวนี้ก็ได้นะ
นี่ นี่อย่าพูดได้ป่ะ เดี๋ยวนี้ รู้สึกแบบว่ากลัว ตอนนี้เราก็จะเข้าโซนจระเข้กันแล้ว มาดูป้ายกันก่อน เดี๋ยวซูมให้อ่าน อ่ะ เห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชม อ่ะ นี่ กด stop อ่านกันเราเองถ้าอ่านไม่ทัน ชึบชึบ ไหนดิ ไปต่อเลยไหม อืม นู่นนู่น
เห็นปะ
จระเข้นอนหลับอยู่
ดินเห็นไหม
นู่นซูมเลย
เห็นปะ อยู่ไหนครับ
นี่จระเข้
มาดูนี่เนี่ยนี่ข้ามมาดูตรงนี้
นี่
เห็นไหม เขากำลังหลับตาอยู่ เออลืมตาอยู่เปล่า
หลับอยู่
อ่าเขาหลับตาอยู่
ถ้าลืมตาจะตาสีเหลือง
อ่า
ๆนี่เห็นไหมเห็นไหม
นอนหลับสบายเลยเห็นไหม
เดี๋ยวดิว่ามันเหมือนดูดำน้ำลงไปเลย
นอนหลับสบาย
ไปต่อเลยไหมไปดูตะโขงกันต่อ
ใช่ ไป แต่นี้ก็ตัวใหญ่อยู่นะ
ตะโขงอยู่ไหนเอ่ย ตะโขงโน่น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  โน่นโน่นตะโขงอยู่โน
นู่นตัวนู้นอ่ยู่
น
อยู่ตรงนู้นก็มี ดูสินี่นี่ไง
นู่นโน่นโน่น โน่นไง
อยู่ตรงใกล้หินนะลูกใกล้ๆหินนะ
อยู่ในหินเลย